สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านครับ ล้างรถครับล้างรถ เอาขั้น KUBOTA มาล้างครับวันนี้ ขั้น KUBOTA มาล้างครับ เจ้าของรถเป็นบอยู่ครับเจ้าของรถเป็นบวชอยู่ครับตอนนี้ เราบวชอยู่ ผมก็ได้ดูแลแทนครับช่วงนี้พอดีกับเบิด หนาให้หนาหน้าพอดีนะครับก็เลยเอารถมาล้างมานะครับก็มีแต่ถาไปเฮ็ดงานในเมืองนะครับที่นี้ นี่ครับ แปลกนะครับเนาะมีรถหลายๆนี่เขาเอิ่นเสียพุ่นว่ะ แน่นอนวัน นี่ครับ FC
มา
มาหาซูมือครับ เบิ้งซูมือเบิ้งซูคลิปอยู่บ่วัน เบิ้งซูคลิปบ่
อืม
เพิ่นมึงเฮ็ดหยังมึงเฮ็ดทางหลังหมาเนี่ยนั่น
นั่งเห็นไหมหยอก
นี่ FC ครับเบิ้งซูคลิปย่ำแรงมาสั่นมากหลายมากรถ <laughs> FC เห็นมาหาครับ
FC ติดเกณฑ์ทหารครับ
มันค่าแค่ มีรถได้หลายนี่ก็เอิ้นเสียเพิ่นว่าโอ้ยถามผมเนี้ยผมหนีสินหลายปานใดเนาะครับเนาะ มีแต่หนีเลยครับนี่จอดอยู่นี่ มีแต่คันรถเกียวเบิดนะครับเนาะฮะ บ่ทันเอาไปขึ้นอยู่ นี่ คันได้ขี่คันน้ำงามสิก็มีหนีเลยครับจังได้ขี่นี่จังสิก็ได้ มีแต่หนีแต่สินนะครับคนมาเห็นรถได้หลายโอ้เจ้าคือเป็นแต่เงินหลายแท้เพราะว่า ถามเฮาคำว่าเฮา มันต้องใจถึงนะครับจังสิได้ขี่สางง่า นี่ครับ เห็นแต่ว่าเฮามีรถได้หลายนี่เอิ้น เสียเพิ่นว่า เสียเต้ยเสียโต้เสียตองเพิ่นว่าเห็นบ่
เสียบอล
เสียบอล <laughs> เสียบอลสันมีรถได้หลายเอิ้นเสียเนาะ แต่ว่าจะลืมว่าเฮาเป็นหนี้นะครับ ถ้าเสียมันต้องซื้อเงินสดเขาจึงเอิ้นเสีย คือผมนี่ผมใจรักในด้านนี้นะครับเนาะ หอนฤดูฝนกระจอนะครับเนาะพี่น้องผู้เขามาเบิ่งมาชมเลยก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับเด้อให้มันหอดพันคนในเร็วนะครับเนาะ ซอยแซ่ซอยกันนะครับ เบิ่งแง่งกัน พี่น้องอีสานเฮา FC ทุกคนเนาะครับ นี่ตีนี้ตีสินนะพี่น้องเอ้ยเอาเข้ามา ขนาดจังสีก็ยังเป็นหนีได้นี่ครับนี่ จังสีก็เป็นหนีเห็นบ่ แต่ว่าคือจังสีนี่ห่วยหาเงินปีหนึงก็บ่แม่นน้อยนะครับคือจังปีนี้ผมก็ พอได้อยู่บ่เว้าตัวเลขหรอกพอได้อยู่ขนาดผมซื้อมือสองมานะครับ พอได้อยู่นี่แค่ยืมมางานบวชบ่ทันไปส่งเพิ่นงานบวชนี่นะครับอ้ายเนี่ยผู้เจ้าคัน50นี่นะครับ FC เพิ่นมาเล่นนำ แล้วสิตัดหลังคาอยู่ครับ มีเวลาว่างเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปตอนตัดหลังคาลงให้เบิ่ง โอ้ ย้อนแสง อันนี้มาคลิป อัพคลิป ถ่ายคลิป เอาคลิปมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พอให้เซาคิดฮอดกันเนาะ พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันกะนี่ครับ คอมเมนต์กันมาเด้อ คิดฮอดคิดถึงกัน เฮ็ดจั่งใดอยู่จั่งใดเนาะพี่น้อง ทางจังหวัดอื่น มีการมีงานหรือจอดคือทางผมอยู่บ่ นี่ครับ ทางผมนี่จอดแล้วล่ะ รถอาวข้างบ้านก็จอดแล้วครับ 36 มีแต่หนี้นะพี่น้องเอ้ย จั่งกะได้ขี่ จั่งมีแบบนี้เนาะครับเนาะ บ่มีหนี้มีสินนี่ ห่วย มันบ่ดิ้นรนในคนเฮาเนาะครับเนาะ มันต้องมีหนี้มีสิน นี่นะครับ เอา จั่งใดก็เอาคลิปมาลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ให้กดไลค์กดติดตามกัน ให้คอมเมนต์พอให้เซาคิดฮอดกันเนาะครับเนาะ เพิ่นให้ใครมาใส่หยัง
ไปต้มปลา
แม่ครัว แม่ครัว
แม่ครัว
นางเอกย่างผ่านกล้องกับพวกกันในกล้อง
แม่ครัวครับ ภรรยาผมเอง บอกง่ายกับเมียน่ะ เอา ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ จอดครับจอด ฮอดหน้าฝนแล้ว สวัสดีครับ